หวย 80 บาทพร้อมแล้ว ผ่านแอปเป๋าตังไม่อั้นเลขเดี่ยวและรวมชุด คนขายได้ลูกค้าทั่วไทย ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล เผย พร้อมขายหวย 80 บาทผ่านทางแอปเป๋าตัง ช่วงพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้ จูงใจคนขายได้ลูกค้าทั่วประเทศ ส่วนคนซื้อเลือกเลขเดี่ยวรวมชุดได้ไม่อั้น เร่งคัดกรองผู้รับสิทธิ์ซื้อและจอง เลื่อนเวลาอีก 3 สัปดาห์วันที่ 24 มีนาคม นายลวรณ แสงสนิท ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า ที่ประชุมกรรมการสลากพิจารณาความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา รวม 3 มาตรการ ประกอบด้วย 1 โครงการสลาก 80 ซึ่งในเฟสแรกมี 77 จุด ขณะนี้ได้มีการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายในส่วนของกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคกลางรวม 151 จุดอยู่ระหว่างการทำสัญญารับสลากไปจำหน่าย เริ่มงวด 2 พฤษภาคมนี้ รวมทั้งหมด 228 ราย ในพื้นที่ 18 จังหวัดภาคกลาง ส่วนภาคอื่น เช่น ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกและภาคใต้ อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการคัดเลือกอย่างต่อเนื่อง 2. ความคืบหน้าการคัดกรองผู้ลงทะเบียนซื้อและจองล่วงหน้า ทั้งในส่วนของรายเดิม ปี 2558 จำนวน 1.3 แสนราย และที่สมัครใหม่ จำนวน 8.7 แสนราย รวมทั้งหมด 1 ล้านราย ในส่วนของผู้สมัครใหม่ อยู่ระหว่างคัดกรองและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมการปกครอง กรมบัญชีกลาง สำนักงานประกันสังคม สำนักงานสถิติแห่งชาติ และสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เป็นต้น เพื่อให้การคัดกรองมีความแม่นยำถูกต้อง ได้ผู้ค้าสลากตัวจริง แต่เนื่องจากมีผู้คัดกรองจำนวนมากกว่าที่คาด ทำให้ต้องเลื่อนกำหนดเดิมที่คาดว่าจะจำหน่ายได้ในวันที่ 2 พฤษภาคมออกไปอย่างน้อย 3 งวด ส่วนการตรวจสอบรายเดิม ปี 2558 โดยวิธีการสแกน QR Code จากผู้ซื้อสลาก เพื่อยืนยันว่าเป็นผู้จำหน่ายสลากจริงในราคา 80 บาท และการจัดจำหน่ายสลากผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงิน ตามประกาศสำนักงานสลาก เมื่อวันที่ 4 มีนาคม จะช่วยยืนยันการจำหน่ายสลากของผู้ขายได้ ทั้งในส่วนของระบบซื้อ จองล่วงหน้า และระบบตัวแทนจำหน่าย โดยให้ทดสอบระบบก่อน 3 งวด คือวันที่ 16 มีนาคม 1 เมษายน และ 16 เมษายน เพื่อดูปริมาณการซื้อขายในวิธีดังกล่าว ก่อนกำหนดจำนวนที่เหมาะสม และงวดที่จะเริ่มมีการคัดกรองผู้ขายจริงต่อไป เบื้องต้นจะคัดกรองผู้ค้ารายย่อยคู่ขนานไปทั้งรายเก่าและรายใหม่ โดยในส่วนของรายเก่าจะพิจารณาจาก 1.3 แสนรายเดิมก่อน หากไม่ตรงกับคุณสมบัติก็จะคัดออกไป และรายใหม่ 70,000 บาท โดยวิธีแรนดอม เพื่อให้ได้จำนวนผู้ค้า 200,000 รายตามที่กรอบได้ตั้งไว้ นอกจากนี้สำนักงานสลากได้มีหนังสือขอความร่วมมือทุกจังหวัดในการสำรวจผู้จำหน่ายสลากจริงที่จำหน่ายสลากในพื้นที่ของจังหวัดเพื่อนำข้อมูลผู้ที่จำหน่ายสลากจริงที่ผ่านการตรวจสอบจากจังหวัดมาตรวจสอบร่วมกับข้อมูลจากการลงพื้นที่ของชุดเฉพาะกิจที่อยู่ระหว่างการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลผู้ขายสลากทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนและมีการตรวจสอบด้วยความรอบคอบครบถ้วนทุกมิติสำนักงานสลากจึงกำหนดเวลาผู้ซื้อและจองล่วงหน้าสลากรายเดิมในปี 2558 ที่ได้ลงทะเบียนยืนยันตัวตนในเดือนมกราคม 65 แล้วสามารถทำรายการซื้อและจองล่วงหน้าสลากได้ไปพลางๆก่อนจนกว่าสำนักงานจะดำเนินการคัดเลือกและประกาศรายชื่อผู้ซื้อและจองล่วงหน้าสลากรายใหม่ทั้งหมดและให้แยกจำนวนผู้ซื้อและจองล่วงหน้าสลากรายเดิมในปี 2558 และรายใหม่ในปี 2565 ออกจากกันเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าในการดำเนินการและ 3 ความคืบหน้าในการจำหน่ายสลากผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดเตรียมระบบโดยคาดว่าจะเริ่มจำหน่ายได้ภายในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้โดยแอปเป๋าตังจะเปิดให้ผู้ค้าสามารถเลือกฝากสลากที่ได้ต่องวด 5 เล่มมาวางขายผ่านแอปพลิเคชันกี่เล่มก็ได้และเลขจะถูกสแกนขึ้นจำหน่ายบนแอปพลิเคชันเพื่อขายในราคา 80 บาทโดยคนซื้อสามารถซื้อได้เพียงครั้งเดียวเปลี่ยนมือไม่ได้สามารถเลือกเลขที่จะซื้อเป็นใบหรือเป็นชุดเท่าไหร่ก็ได้ผ่านทางระบบแต่จะต้องเป็นผู้ซื้อที่มาขึ้นเงินรางวัลเท่านั้นขณะที่คนขายก็จะได้พื้นที่ในการจำหน่ายให้กับคนทั้งประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด